หมด มาเดินย้อนกลับไทย
ลุงบอกจะเอามันไปปิ้งอะไร
ฮะ
ฮะ ก็เข้าตลาดใหญ่เลย
ไม่มีพริกขี้หนู มือสองญี่ปุ่นอันนี้ของญี่ปุ่น ระวังรถระวังรถ อันนี้เขาขับเขาไม่นั่นคนพื้นที่เขาจะเดินชินนะ
เออ ไม่เข้ามาก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึก มัดใหญ่
ขายดี ลองชิมสัก4 คนนะ
เนาะโอ้ยรอคิวไม่ไหวว่ะ
โอ้ยคิวบานเลย
ต้องมีจับบัตรคิวด้วย มีโนวาป่ะ ดูท่อของโนวาบางทีมีของโนวานะ เดี๋ยว
พร้อม
เออ นี่ โล120เอาโลหนึ่งครับ เอาไปกินได้เหลือเอาไปกินนะไปตกปลาเหลือเอาไปกินเดีย
ได้หมด เยี่ยม
ขายกระเทียมเมื่อกี้เห็นอยู่
ไหน
ขายกระเทียม นี่เห็นร้านไหนวะ
นี่ไง
นี่ฮะ
วน
กระเทียมเอากระเทียมถุงหนึ่ง เอาถุงเท่าไหร่ไหน
นี่อันนี้พอแล้ว
โอเค
จ่ายตังค์ลง
ครับไป
จบ
หมูหวานกวางนี่
วางเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ครับผม ปลายี่สกพะแนงหมู ปลากระเบนอีกแล้วเนี่ยปลากระเบนปลากระเบนดีกว่า ผมว่าปลากระเบนกับกวางแล้วกันนะกวางกับปลากระเบน เอาอะไรกันนะพวกเราเดี๋ยว
ยังไม่ถึง ไม่มีกำหนด
กินอะไร
ไม่มีกำหนดกินข้าวกินข้าวกิน
นี่ เหมาร้านเลยนะวันนี้มีเรามาอยู่คนเดียวนะเนี่ย <laughs> เท่าไหร่อะป่ะ เท่าไหร่ครับอะไรเงี้ย เท่าไหร่ครับ10 บาทเอาไป20ก็ได้ไป20ดีกว่า20ก็ได้2ลูกใช่ไหม เดี๋ยวป้าจะจำมาก่อนนี่โหสุดยอดเลยป้า นี่ฮะ
แจ๋วเลย
เอาไปสมตกปลาป้าเขาแนะนำนะป้าแนะนำ ครับ
แปลว่ามีคนเคยตกแล้วได้ใช่ไหมป้า อ๋อ
ถ้าน้ำมันหวานไหมเนี่ยป้า ไม่หวานใช่ไหมนี่ป้าเขาแนะนำเขาบอกว่าเอามะพร้าวขูดมาผสม ลำแล้วตกเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับหมายพิกัดก็อยู่แถวนี้นะครับนี่ ซ้ายมือก็เข้า แก่งกระจานนะนี่ อำเภอแก่งกระจานเข้าทางนี้ นี่นะครับ ซื้อเหยื่อตกปลาหน่อยครับผม ตัวเบ็ดด้วย ตัวไหนนะตัวไหนนะ เฮ้ยเอาตัวเบ็ดนี่ตัวเบ็ดนี่เดี๋ยวเป็นพวงสีดำสีดำ มีไหมเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
ไหนวะ
นี่ไง
นะ
นี่โอ้ยเดี๋ยวนี่เบ็ดสีดำไปตกปลากาย นี่นะ
ไอ้นี่จะแข็งอยู่
โอเคนะ
มาเลย
สีดำ
ใช้เบ็ดใหญ่กี่คันนะ4 คัน 5 คัน
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวดูเอาเดี๋ยวดูเอาก่อน
ตะข่ายไม่ต้องมาไป
นะตะข่ายไม่ต้องมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ได้
นะ
บุหรี่หนึ่งซอง บุหรี่ SMS 1 ซอง
อ่ะ
เอ็กแดงเอ็กเขียว
S แดงไหม
นี่ อันไหนสูตรอันไหนที่เร่งปลากินดีนะอันไหนนะ
รวมแบบ
สูตรไหนนะที่ปลากินอย่างรวดเร็วอ่ะ
แก่ใหญ่ๆ ว่าเรา
นี่เขามีมะพร้าวนี่แล้วมันเอามะพร้าวขายจริงๆด้วย
ก่อนดิ ใจเย็นใจเย็น ไอ้ที่มันทำให้ปลาอะไรนะ
นี่อ่ะ นี่อ่ะไทยมีน้ำมะพร้าวขายจริงๆเห็นป่ะ เนี่ยแต่ว่าเราเดี๋ยว
ก็เอากับป้ามาแล้วไง
ก็ใช่กูจะพูดให้มึงฟัง ว่าเขามีขายจริงๆก็กะมาซื้อที่นี่ไง
เสริมไปดิ
มีแล้วก็มันมีแล้วของป้านะ อันไหนนะที่มันเขียนว่าปลาสูตรปลาเร่งปลากินดีอะไรเคยเห็นไหม
นี่ไงวะเนี่ย
แต่สูตรอันนี้ว่าที่เป็นเหยื่อปั่นอันนี้ว่า
อันไหนวะมึงอ่านไปได้จำหน้าสีมันเหมือนอันเนี้ยนะ
ปลากินดีนะ
มันเขียนไว้เลยกระตุ้นอะไรอ่ะ
ทำให้ปลาหิวอย่างรุนแรง
ที่ทำให้ปลาหิวอย่างรุนแรงอะไรมันเขียนไว้เลยผมซื้อที่นี่แหละแล้ววันนั้นได้ปลากายตัว10 โลเลย
อันนู้นอันไหนสูตรปลา
ผมมาซื้อที่เนี่ย
ปลากินดีเอา
มันกระตุ้นมันเขียนไว้เลยว่าอะไรนะกระตุ้นปลาใช่
คนขาย
ไม่รู้ใช่ไม่รู้ใช่
กระตุ้น
เดี๋ยว
กระตุ้นอะไร
เออมันเขียนไว้เลยผมก็ไม่เคยเห็นอาหารปลามันเขียนแบบนี้ไง
กระตุ่มปลา
เขียนว่าอะไรว่ากระตุ้นปลาให้ปลาเกิดการกินแบบอะไรไม่รู้เร็วเฮ้ยมันอ่านแล้วมันก็ตลกดีนะมันมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันมีมั่งที่ไอ้ผามัน
แต่ว่าได้จริงมันได้ผลจริงๆ
ไอ้คนขายมันไม่ว่าได้ผลจริงๆเขาได้ปลาตัวกิโล
เออปลากายตัว10 โลครับวันนั้นผมได้เบลอเลย แล้วก็ไม่เคยได้ด้วยนะ ไปได้ที่ไร่อิงแก่งเนี่ย เดี๋ยว มีอะไรอีกวะมีอะไรอีกวะ อันนี้เอาไปยัง
ไอ้นี่เนี่ยของไอ้ ลุงโดน
เออเจ๋งมากเลยอ่ะ เหรออ่ะคิดตังค์ไปเลยดีกว่าแล้วครับอ่ะ
มันแห้งเหรอ
เฮ้ยมีคนตกเปล่าเฮ้ยแห้งกว่าเดิมอีก
เหี้ย
แห้งกว่าเดิมเปล่าวะ
แห้งกว่าเดิมเนี่ยแม่งจะถึงชวนแล้วมั้งเนี่ยกูว่า
เฮ้ยแห้งกว่าเดิม
แห้งเลยมันเป็นยาก
โอ้ย
แต่ก็มีคนมานั่งตกอ่ะ
มีเหรอวะ
ขาเขียวมันมานั่งตก
มีเต็นท์ด้วยถึงแล้วเต็นท์เขียว กลางจะริมน้ำ แห้งลงกันเยอะ
ยังไม่ถึง คุณรัตนามีเนี่ยตรงเนี้ยมีหมดเลยนะ ตรงท้ายมือ
อ่า
เนี่ยมาติดต่อที่ไรตรงเนี้ยไม่เคยมีใครออกมาต้อนรับเราสักครั้งเลย
รถแม่งเยอะ ไปเลย
โอ้ยมันแห้งว่ะตรงนั้นเนี่ย
แม่งชวนหมู
นี่มีแต่น้ำท่วม
มันมีคนตก
รถกำลังออกไม่เป็นไรเอาเลย
กำลังเก็บ
กำลังออกอยู่
เต็นท์เอาเก็บอุปกรณ์
ใช่เหรอ
ไปขวา วาบ
อ๋อตะกรุดตรงต้นนี้กันหาเลขกันว่ะ
เนี่ย
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
อายุน่าจะหลายร้อยปี หาเลขตรงนี้ด้วย
ถึงแล้วครับไร่อิงแก่งแก่งกระเจวี
แก่งกระจุย
แต่งกระจุย
กระจาน
เลยครับเห็นนะครับ
รอรถก็ออก
ป้ามาสี่คนสี่คน เข้าไปเลยนะเข้าไปเลยนะ ครับครับผมขอบคุณครับ
น้องแกจำรถได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวรถมา
เดี๋ยวรถออกมา
รถออกรถออกเอาแล้วไอ้เนี่ย
รถเขาสวยมากเลย
ชวนโฮมเตย์ไปเลย
ตัวนี้เหรอ
มันก็พอใช้ว่า
ก็ดีนะก็สวยดีเนอะเนอะ
เขาอยู่น้ำลึกเลยนะ
เออ ก็สวยดีนะ เห็นไหมมีศาลาด้วยนู่นน่ะ เนอะ
เราต้องออกกลางน้ำ
เนี่ยมุมของป้าเนี่ยมันไม่เหลือนะเดี๋ยวเราดูนะ ดูไว้มุมผม
ของเรามันมีที่วางหรือเปล่านั่นเลย
มีก็ที่เดิมมาแล้ว
มีอยู่แล้วพวกนี้มันอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันกลับในเย็นนี้หมดกลับหมดแล้ว
มีอยู่แล้ว
ดูแล้ว เนี่ยแม่ง
นี่แหละดอนมา แล้วเราไปดอน
ป้าก็น่าจะจำรถได้นะ
แต่ก็สวยนะทรงศาลาแล้วนะ มาขนาดนี้คงจำได้แล้วล่ะ
จำรถได้ ไอ้รถกระป๋องมันมาอีกแล้วไอ้พวกตัวแสบ
เงาปลากายอะนะ
ไอ้ตัวประกาย
เนี่ยดูเดี๋ยวตรงนั้นก็ดีนะไม่มีคนเลยนะ
ดูในชวนแม่งอยากอยู่
ไม่มีเลย
เออสวยอ่ะ
ตรงนี้นะแม่งมานู่นเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนั้นเราตกมุมไหนวะมุมนี้หุยวันนั้นอย่างนั้นเลย
มันลอยไปได้อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หุยวันนี้จริงเดินจากไอ้ฝั่งนู้นอ่ะได้เลยไต่บิ๊กอ่ะ เนี่ย
แห้งกว่าเดิมอีกอ่ะ
แห้งหนักเลย
เออ
ตรงนี้น้ำไม่มี
น่าจะไปอยู่มุม
โหตายห่า
คราวที่แล้วยังมีอยู่เลยอ่ะ
จะได้แดกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเออ
หายทำไมมันแห้งขนาดนี้วะ
แล้วหญ้า
เราไปหามุมข้างในติดชวนโฮมสเตย์ดีมั้ง
ต้องมันจะ
ติดชวนหน่อยนึง
น่าจะเป็นอย่างนั้นอะ ช่วงนี้มันแห้ง
ติดชวนหน่อย
แห้งขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม
คราวที่แล้วยังมีน้ำตรงเต็ม
ไปนู่นอ่ะ พอตรงนู้นก็เป็นชวนแล้วน่ะ
นี่เลย
เราไปเถิบจากปิกอัพเนี่ยเขาอยู่ตรง
ใช่มี
โค้งนั้นนะพอดี
นานาก็ยังมาตกอยู่
เถิบจากปิกอัพ
กางเต็นท์รอแล้ว
นี่ไงตรงโขดหินเนี่ย พอตอนนั้นมันติดชวนแล้ว
ใช่
หมายเนี่ย
แล้วเนี่ย
เขากำลัง
ครับ
กลับหมดแล้วพวกเนี้ย
ไหนไฟของอ่ะ
เออ
เนี่ยก็ตัดหญ้าเห็นไหมตัดหญ้าแบบว่า
ไปเถอะ อย่าไว้ให้ที่กางเต็นท์ไง
นี่ไงกลางเต็นท์นี่แหละแจ๋วเลย
โอเคนะ
โอ้
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มาที่เก่านะครับ แก่งกระจานนะฮะวันนี้ไม่ได้มาตามหานางฟ้าปานินนะครับ ตั้งใจจะมาเอาปลากายเลยนะฮะวันนี้เพิ่งจะลงเบ็ดแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่โดนเลยนะ นี่กางเต็นท์เสร็จแล้วครับกางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ วันนี้เหมาลานอีกแล้วนะครับเหมาลานแล้ว นี่ มี อยู่ทีมเดียวนะครับ หลังจากวันนั้น ได้ปลากายไปนะครับ ก็ประมาณ10 โลนะฮะ ช่างพร้อมลัง ก็14 กิโลนะแต่เดี๋ยวบวกลบคูณหารดูว่าลังมันกี่กิโลนะ นี่ฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ทุกคนเอ้าหมวกหล่นโอ้โหลมแรงมาก <laughs> โอ้ย ทุกคนนะครับเดิน ดู บรรยากาศนะครับ แม่วิว ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ บ่ายโมงครึ่ง แต่ว่า ไม่ร้อนเลยนะครับ อยู่กรุงเทพโอ้โหไม่ไหว อากาศ30 กว่า แม่วันนี้อากาศลมเย็นมากเลยนะ ก็ไม่มีแดดเลยวันนี้อากาศเย็นมาก ลงเอาเบ็ดมาประมาณ10 กว่าคันนะครับ ลงไว้ประมาณ5 คันแล้วแต่ก็ยังไม่โดนนะครับ นี่ ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนั้นที่ติดต่อนะครับ มีที่พักด้วย โหเดินมาแค่นี้ดีกว่าครับตรงช่วงนี้ น้ำมันลง คือโดยปกติน้ำเวลาน้ำมันขึ้นนะครับขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยฮะตรงนู้นเลย ตรงที่มีเต็นท์ตรงนู้นนะครับ ห้องน้ำเนี่ย แต่วันนี้น้ำมันลงนะดูนะครับน้ำลง ไปถึงตรงนู้นเลย ขี้เกียจเดินแล้วโอ้โหไกลมาก เนี่ยฮะ ยังเหนื่อยเลยเนี่ยโอ้โห นี่อากาศสุดยอดจริงๆนี่ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น ชวนโฮมสเตย์นะอยู่ เนี่ยครับผมว่าไร่อิงแก่งเนี่ยตั้งแต่ที่ไปตกปลามาผมว่าสวยที่สุดเลย เพราะว่ามันจะมีแบบเหมือนแหลมนะครับยื่นออกมา แต่ถ้าน้ำขึ้นมาแหลมมันก็จะหายไปนะ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะ เป็นน้ำหมดเลย วันนี้เป็นวันที่น้ำเปลี่ยนนะฮะ น้ำไม่ค่อยดี น้ำเปลี่ยนก็มีฝนนะอาจจะมีฝนตกมาเมื่อ 2-3 วันนี้นะครับแล้วก็มาปนกับน้ำเก่าปลาช็อกน้ำครับ เนี่ย ช็อกน้ำเต็มเลยตายเต็มเลย แล้วเราก็ เก็บเอาปลาที่เพิ่งตายนะครับ เอามาทำปลา แดดเดียวกันฮะ และเป็นปลาไซส์สวยๆกันเลย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับเนี่ย นี่ครับปลาเนี่ยไซส์สวยๆนะครับนี่ เอามาทำแดดเดียว ได้มาหลายตัวแล้วกินไป เยอะแล้ว แล้วก็รออีกด้วยเดี๋ยวก็น่าจะมีขึ้นมาอีกนะ บางคนคิดว่า ปลากินไม่ได้นะแต่จริงๆกินได้นะไม่ใช่โดนสารพิษอะไร เป็นว่าปลาปรับสภาพน้ำไม่ได้ เป็นไงบ้างครับ
อ๋อยังไม่ได้เลย
ได้ยัง มันซุปจริงๆ มีเราอยู่ทีมเดียวเลยนะ สบายมาก
หวานร้านเลยวันนี้
ฮะ เหมาลาเลยเนี่ย ก็เวลามาตกปลาก็ต้องอย่างนี้ครับมาตกวันธรรมดานะ ผมจะถนัดแบบนี้จะไม่ ถนัดมาตกแบบวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าโอ้โหคนเยอะมาก แล้วก็เรามาตกวันนี้ก็ ส่วนมากจะได้ปลาส่วนมากจะไม่ผิดหวังเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามาอ่อยเหยื่อไว้แล้ว อ่อยไว้ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วเขาก็กลับมันไปหมดแล้ว ทีนี้เราก็สบายเลยนะ เดี๋ยวปลาก็เข้าแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นก่อนดีกว่าอันนี้ เดี๋ยวกลับไป ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆสักหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกรอบ พอดีเราก็ได้ตะข่ายมาจากตลาดนัด แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยไปดักตะข่ายอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคนหนึ่ง ดูนะฝั่งนู้นคนหนึ่งนะ ลมแรงมาก นี่คนหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ นี่ ทุกคน ระหว่างที่กำลังขึงตะข่ายนี่ยังไม่สุดเลยนะยังไม่สำเร็จเลยนะปลาก็มาเข้าก่อนเลยนะเนี่ย แต่เพื่อนเขา ไม่เป็นฮะเอาปลาออกไม่เป็นก็เลยเรียกเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะไปเอา นะ เนี่ย ก็นึกอยู่แล้วว่าต้องอย่างเงี้ย ดีนะไม่เป็นปลาชะโดอ่ะ ถ้าเป็นปลาชะโดแม่งพี่อ๋อตกใจตายห่าเลยกูว่า <laughs> ถอยอีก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  ถอยอีกถอยอีก ถอยอีกถอยอีก
อ่ะ
ถอยอีกถอยอีก ถอยถอยถอยเยอะถอยเยอะ ถอยไปเรื่อย
เราลุ้นเราอยาก
ถอยอีกถอยอีก
เออมีอยู่ไอ้เหี้ย
ว้ายังได้
โอ้ยแม่ง ต้องบอกว่าแม่งโคตรหลุดใหญ่เลยอ่ะหลุดตาหลุดแม่งเบ็ดต้องใหญ่ทุกตัวไอ้สัส
เอาเอ็น
เดี๋ยวเราจะไปดักปลานะครับโดยการที่เอา แมลงวันนะครับที่อยู่นี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะครับเนี่ยนะทุกคนเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะ เนี่ยนะเราจะไปดักกันนะ นี่ดักมาหลายวันแล้วตรงเนี้ยนะ เนี่ยได้มาจำนวนขนาดนี้โหเป็นร้อยอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะเอาไปวางไว้ตรงนู้นเลยนะดูว่าจะมีปลากินไหมโอเค นี่โอเคนะครับวันนี้ดักตะไคร่ฮะตกยังไม่ได้เลยนะวันนี้ตกยังไม่ได้แต่ว่าดักตะไคร่ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูทุกคนนะเดี๋ยวดูนะครับว่า ไหนดูดิ <laughs> เฮ้ยโอ้ยกี่ตัววันนี้เฮ้ยโอ้ยได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ย เฮ้ยได้อยู่
ห้ามถ่ายกูแล้วเว้ย
นี่ <laughs> โอเค เหรอ ถ้ามีคนลืมเตาไว้ตรงนี้โอ้โห พอดีเราไม่มีเตานะครับ เราใช้สามเกลอ เดี๋ยวเราพอดีเราใช้สามเกลอ อันนี้เขามีเตาอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าเตา ของใคร อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยว <laughs> นี่ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีเตาได้เตาแล้ว เห็นตั้งนานแล้วลืมไป
ครับก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ